อีกละโอ้ยโอ้ยดีๆก่อนพี่น้องเอ้ย ที่บ่ได้บังตามันน่ะเหลียวบ่เห็น ไล่ไปเบิด เน็ตบ่ค่อยดี สัญ สัญญาณก็สิบ่ค่อย สวัสดีจ้าพี่น้องโอ้ยยายเสาคือสวัสดีบ่ได้เนาะ ยายเสาสวัสดีบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะยายเสาก็นั่งอยู่เป เอ้ยยายเสาก็จะมันลืมดี ยายเสา เอ้ยยายเสาก็จะมันลืมดี ยายเสาโทรศัพท์ก็จอบแต่นอนติเดี๋ยวนี้ เอ้ยยายเสา สวัสดีจ้ายายเสา ยายเสาก็มา แดดก็สิไล่มาฮอดพอดี ยายเสาเฮ็ดบ่ทันได้เป็นอยู่ จั่งว่ากฎหมายเดียวกันพู้นล่ะ อย่าปล่อยยายเสาไว้ผู้เดียวเด้อ จับมือเอาไปนำแหน่ ตั้งหม้องใดก็บ่คักพี่น้องเอ้ย ตาบ่ดี อื้อ แต่ยายเสาบ่รู้จักเฮ็ด ยายเสาเฮ็ดบ่เป็นดอกจ้า ไปไสบ่ได้แล้วยายเสาแดดก็แดดจั่งซี้ หรือว่าบ่ได้อยู่ในประเทศไทย ภาษาอังกฤษ อ่านบ่ออก ก็ต้องสู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะ จันเพ็ญ จันเพ็ญอยู่บ้านใดเนาะได้กินข้าวเที่ยงกับหยังเนาะ นำเพิ่นดอกจ้า นั่งเปเนี่ยมันบ่เกินนั่งก็ขอกาแฟ <laughs> อ้าว แม่เสากดผิดติคือ เลยปล่อยเลยตามเลยเลยแก้บ่เป็น ตบหน้าเจ้าของอย่างแฮงเลย <laughs> ยุงหลาย จังไดฝนตกบ่ อากาศเมืองไทยเป็นไง เป็นยังไงบ้างวันนี้ แดดช่วงเที่ยงนี่แรงมากเลย แดดร้อนร้อน สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ ค่ะ สวัสดี เห็นไง บังหน้าบังตาเจ้าของอยู่นี่ล่ะ คุณเด้อ สุภาพแก่นโพสีกำลังรับชม น้ำกินก่อน น้ำกินก็ซื้อบ่ออก คุณใจดี โอ้ย ไว้ดีๆก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้หม่องหนึ่งลืมหม่องหนึ่งเนาะ พ่อใหญ่เซียนตักใต้ <laughs> ยายเสา ยายเสาก็สิ <laughs> ตั้งหมองใดก็บ่คัก <laughs> ความสำราญ ความเจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงปังปัง ดูหรือมันยายเสา ไปใส่บ่ได้แล้วยายเสาแดดก็แดดจังซี้ ความห้องยายเสาอยาก เข้าแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ว่าถ้าเชิญเขากล้องน้อย เน็ตมันช้าอยู่ แต่ยายเสาก็เฮ็ดไปตาม นั่นล่ะ พ่อใหญ่มากเด้อจ้า สวัสดี พี่น้องชาวเลี้ยวชาว ครีเอเตอร์ทุกคนเด้อจ้า ยายเสาก็มารับลมเสยเสริมเย็น อยากนึกอยากกินข้าวกับไข่เค็ม กินอีหยังแล้วก็แล้ว เพิ่นก็ว่าถ้าเชิญเขากล้องน้อย หอมกระเทียมเจียวมาแต่ไสน้อบัด ยามเที่ยง เสียงท้องห้องตกเลยไป นั่งพื้นก็บ่ได้ดอกแฉะพี่น้อง ดีคือกันล่ะยายเสาก็บ่ดีจ้ายายเปา ของยายเสาก็บ่ค่อยดีดอก ยายเสาก็ลง